สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความทรงจำแต่เป็นบาดแผลและการต่อสู้ของหัวใจพ่อคนหนึ่งเรื่องราวที่เต็มไปด้วยน้ำตาความกลัวความมืดและสุดท้ายคือแสงสว่างที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเด็กหญิงตัวเล็กๆเรื่องนี้คือเส้นทางของผมภานุพงษ์ตูคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ต้องปกป้องลูกสาวสุพางเด็กหญิงอายุเพียงหกขวบให้รอดพ้นจากเงามืดของความรุนแรง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ทุกลมหายใจของผมมีเพียงหนึ่งสิ่งที่ชัดเจนผมจะไม่มีวันปล่อยให้ลูกถูกความมืดกลืนกินอีกต่อไปถ้าคุณเชื่อว่าความรักความเสียสละและความจริงใจสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ขอให้คุณร่วมเดินทางไปกับผมและอย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องจริงในอดีตกดไลค์และแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจแก่ทุกคนที่กำลังต่อสู้กับเงามืดของตัวเองค่ำคืนที่เชียงใหม่อากาศเย็นเฉียบลมจากภูเขาพัดลอดหน้าต่างเข้ามาเสียงลมหวิวๆทำให้บ้านไม้หลังเล็กยิ่งดูเงียบสงัดผมนั่งอยู่ในครัวกำลังหรี่ไฟเตาแก๊สที่ต้มน้ำไว้ พอเวลาผ่านไปเกือบสี่สิบนาทีเข็มนาฬิกาบนผนังเดินช้าๆจนได้ยินเสียงติ๊กชัดเจนเกินไปในห้องอีกฝั่งหนึ่งลูกสาวของผมสุพางเพิ่งจะหลับไปได้ครึ่งชั่วโมงร่างเล็กๆของเธอขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มเด็กวัยหกขวบคนนี้ไม่เหมือนใครตั้งแต่วันที่ผมกับสิรินันท์ภรรยาเก่าหย่าร้างกันเราก็เหลือเพียงผมกับลูกต้องอยู่กันสองคนพ่อลูกมานานถึงสามปีแล้วหลายครั้งผมมองดวงตาของสุพางที่แสนเงียบเหงาและอดถามตัวเองไม่ได้ว่าผมจะเติมเต็มความอบอุ่นที่ขาดหายไปจากแม่ของเธอได้หรือไม่ทุกคืนก่อนนอนผมจะเข้าไปในห้องลูกเสม เอาวางมือลงบนเส้นผมอ่อนนุ่มของเธอแล้วก้มลงจูบหน้าผากเบาๆผมอยากให้เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อคนนี้จะอยู่ตรงนี้เสมอแต่คืนนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปทันทีที่ผมเปิดประตูเข้าไปเสียงพึมพำเบาๆดังออกมาจากความมืดเสียงนั้นทำให้หัวใจผมแทบหยุดเต้นอย่าหนูไม่อยากอย่าขังหนูผมยืนนิ่งร่างเล็กของสุพางสั่นสะท้านใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเธอกลิ้งไปมาบนเตียงเหมือนกำลังตกอยู่ในฝันร้ายที่เจ็บปวดผมรีบเข้าไปนั่งข้างๆแล้วแตะไหล่เธอเบาๆสุพางลูกรักตื่นเถอะทันใดนั้นดวงตาเธอเบิกกว้าง น้ำตาคลอเต็มขอบตาเธอโผล่เข้ากอดผมแน่นราวกับกำลังหนีจากอะไรบางอย่างแต่เธอไม่พูดแม้แต่คำเดียวเธอเพียงซบหน้าลงบนนอกของผมราวกับกำลังค้นหาความปลอดภัยคืนนั้นทั้งคืนผมไม่ได้นอนเลยหัวใจสั่นสะท้านกับเสียงพึมพำที่ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวมันไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดาแน่ๆคืนถัดมาผมตัดสินใจวางเครื่องบันทึกเสียงเล็กๆไว้ในห้องลูกเชื่อมต่อกับหูฟังแล้วนอนฟังอยู่นอกห้องเวลาผ่านไปเกือบตีหนึ่ง เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งอย่าหนูไม่อยากหนูกลัวเหลือเกินร่างกายผมเย็นเฉียบราวกับเลือดหยุดไหลทุกคำของเธอ คือการวิงวอนที่บาดลึกเข้าไปถึงหัวใจมันย้ำเตือนว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้นจริงไม่ใช่แค่ภาพฝันรุ่งเช้าผมพาลูกไปพบหมอวิมลนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงด้านเด็กเธอนั่งคุยกับสุพางอย่างอ่อนโยนไม่กดดันไม่ซักถามมากแต่หลังจากนั้นไม่อยู่กับผมตามลำพังเธอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเด็กอาจกำลังเผชิญกับบาดแผลทางใจเสียงที่เธอพูดซ้ำในฝันสะท้อนสิ่งที่ไม่สามารถเอ่ยออกมาเมื่ออยู่ในสภาพตื่นผมพูดอะไรไม่ออกน้ำตาคลอผมคิดมาตลอดว่าผมปกป้องลูกดีแล้วแต่ความจริงอาจไม่ใช่เลยคืนนั้นผมนั่งจัดกระเป๋าให้สุพางก็พบสมุดเอ กากาขาดยับอยู่ในช่องเล็กๆเมื่อเปิดออกภาพวาดที่เต็มไปด้วยความมืดปรากฏตรงหน้าภาพชายร่างสูงที่ไม่มีศีรษะข้างๆมีเด็กหญิงกำลังร้องไห้และมีตัวหนังสือเล็กๆเขียนว่าสุพางอีกภาพคือประตูปิดตายห้องมืดทึบไม่มีแสงสว่างใดๆหัวใจผมแทบแตกสลายผมอยากถามเธอทันทีว่านี่คือใครทำไมลูกถึงกลัวแบบนี้แต่ผมก็กลั้นไว้ผมรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาสามเดือนถัดมาผมยอมให้สุพางไปเจอแม่สิรินันเป็นครั้งแรกหลังหย่าร้างเราเดินทางไปยังบ้านที่เธออยู่กับจักรีดุงผู้ชายที่เธอบอกว่าจะเป็นคู่ชีวิตใหม่ของเธอ ลอดทางสุพางเงียบไม่พูดไม่ยิ้มผมนั่งรออยู่ข้างนอกหลังจากหนึ่งชั่วโมงเธอเดินออกมากับแม่มือเล็กๆกำแน่นบนแขนผมดวงตาเธอว่างเปล่าคืนนั้นเสียงพึมพำกลับมาอีกครั้งอย่าหนูไม่อยากอย่าขังหนูในห้องมืดผมกอดลูกไว้แน่นน้ำตาไหลไม่หยุดและในใจของผมมีเพียงประโยคเดียวผมต้องหาความจริงให้ได้ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร เช้าวันถัดมาผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ของสิรินันเสียงเธอยังงัวเงียเหมือนเพิ่งตื่นแต่หัวใจผมเดือดพล่านสิรินันผู้ชายชื่อจักรีดุงคือใครเธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจยาวคุณยังไม่เลิกพูดเรื่องเพ้อฝันของเด็กอีกหรือสุพางแค่ฝันไปเท่านั้นผมตะคอกใส่โทรศัพท์น้ำเสียงสั่นสะท้านทั้งโกรธทั้งเจ็บผมได้ยินเสียงลูกกับหูลูกเล่าถูกขังในห้องมืดถูกขู่ทำร้ายคุณยังจะปกป้องเขาอีกหรือสิรินันเริ่มแข็งกร้าวเขาคือคู่มั่นของฉันเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเด็กก็แค่ขี้กลัวเดี๋ยวกะ ชินคำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงกลางอกผมกำหมัดแน่นจนเจ็บลูกไม่ได้ขี้กลัวลูกกำลังถูกคุกคามถ้าเขายังแตะต้องลูกอีกครั้งผมสาบานว่าจะไม่ยอมอยู่เฉยแต่ยังไม่ทันจบเธอก็ตะโกนสวนกลับอย่าพูดจามั่วๆคุณก็แค่พ่อส่วนฉันต่างหากที่เลี้ยงดูเธอทุกวันจากนั้นสายก็ถูกตัดไปเหลือเพียงเสียงหัวใจผมที่เต้นแรงด้วยความเดือดดาลและสิ้นหวังผมรู้ดีว่าตอนนี้คำพูดไม่เพียงพอสิ่งที่ต้องการคือหลักฐานที่จะไม่มีใครปฏิเสธได้ผมรีบติดต่อทนายความชื่อกาลพัฒน์หญิงสาวสายตาคมกริบและมั่นใจหลังจากผมเล่าเรื่องทั้งหมดเธอมองตรง เข้าตาผมแล้วพูดชัดถ้อยชัดคำถ้าสิ่งที่ลูกคุณพูดได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญและคุณมีหลักฐานแน่นหนาคุณสามารถยื่นขอสิทธิปกครองชั่วคราวได้แต่แม่ของเด็กจะต้องต่อสู้กลับอย่างหนักคุณพร้อมหรือไม่ผมกลืนน้ำลายยากเย็นแต่หัวใจแน่วแน่เพื่อสุพางผมยอมสู้ตั้งแต่นั้นผมเริ่มเก็บรวบรวมทุกสิ่งทุกภาพวาดในสมุดเก่าทุกไฟล์เสียงที่บันทึกยามเธอสะดุ้งละเมอทุกคำวินิจฉัยจากหมอวิมลแต่ผมยังรู้ว่ามันยังไม่เพียงพอต้องมีสิ่งที่โต้เถียงไม่ได้คือตัวตนของผู้ชายคนนั้นเองเย็นวันหนึ่งผมนั่งลงข้างลูกๆผมเธอเบ หาหาแล้วกระซิบลูกพ่อวันนี้พ่ออยากให้ลูกช่วยสิ่งหนึ่งลูกกล้าพอไหมสุพางเบิกตากลมน้ำตาคลอแต่เธอพยักหน้าช้าๆบอกมาเถอะพ่อผมเอากระเป๋าใบใหม่ออกมาด้านในซ่อนเครื่องบันทึกเสียงเล็กๆเสียงผมสั่นพร่าวันพรุ่งนี้ลูกไปบ้านแม่พร้อมกระเป๋าใบนี้มันจะบันทึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ตรงนี้ไม่มีใครทำร้ายลูกได้มือเล็กๆของเธอสั่นแต่ยังพยักหน้าผมโอบกอดเธอน้ำตาไหลลงบนเส้นผมลูกพ่อกล้าหาญที่สุดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเราจะได้ความจริงคืนนั้นผมไม่หลับแม้แต่วินาทีหัวใจบีบรัดเพราะรู้ว่า หากำลังผลักดันลูกไปเผชิญสิ่งเกินวัยแต่ก็ไม่มีทางเลือกใดดีกว่าเช้าวันรุ่งขึ้นผมพาลูกไปส่งที่บ้านสิรินันท์ขณะมองเธอเดินผ่านประตูไปกับจักรีดุงหัวใจผมเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาตลอดวันผมนั่งอยู่ในร้านกาแฟใกล้ทะเลสาบห้วยตึงเท่าเวลาผ่านไปช้าอย่างทรมานจนกระทั่งตอนเย็นเธอกลับมาใบหน้าซบไหล่ผมเงียบงันแต่แววตาบอกทุกสิ่งผมลูบผมเธอพลางกระซิบลูกทำได้ดีมากคืนนั้นผมเสียบหูฟังเข้าคอมพิวเตอร์เปิดไฟล์เสียงด้วยมือที่สั่นเทาตอนแรกมีเพียงเสียงธรรมดาเสียงฝีเท้าเสียงเปิดปิดประตูเสียงจานชามกระทบกันแล้วเสีย งูชายดังขึ้นหนักแน่นแฝงด้วยอำนาจยังร้องให้อีกแล้วใช่ไหมฉันไม่อยากขังแต่เธอบังคับให้ฉันต้องเข้มงวดอยู่บ้านฉันต้องทำตามกฎจากนั้นเสียงลูกสาวผมสั่นเครืออย่าเลยหนูกลัวอย่าขังหนู ตามมาด้วยเสียงตะคอกโหดร้ายถ้ายังร้องอีกฉันจะให้แม่เธอดูว่าเธอเป็นยังไงร่างผมสั่นสะท้านผมดึงหูฟังออกน้ำตาทะลักเหมือนไฟเผาในอกทุกคำขู่คือคมดาบทุกเสียงสะอื้นคือแผลที่บาดลึกที่สุดในฐานะพ่อผมฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้แต่ลมหายใจก็เจ็บปวดแต่ในความเจ็บนั้นมีแสงสว่างริบหรี่ปรากฏขึ้นนี่คือหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธ ได้รุ่งเช้าท้องฟ้าเชียงใหม่ปกคลุมด้วยหมอกผมยกโทรศัพท์ขึ้นโทรหาทนายกาลพัฒน์น้ำเสียงสั่นพร่าแต่หนักแน่นผมมีหลักฐานแล้วทั้งบันทึกเสียงทั้งภาพวาดทั้งความเห็นของหมอวิมลเราสามารถยื่นฟ้องได้เลยหรือไม่เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบอย่างมั่นคงเราจะยื่นทันทียิ่งเร็วเท่าไรยิ่งปลอดภัยสำหรับสุภางน้ำตาผมไหลพรากแต่หัวใจกลับสว่างวาบด้วยความมุ่งมั่นครั้งนี้ผมจะไม่ยอมให้ลูกสาวต้องร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในความมืดอีกต่อไป ผมส่งมอบเอกสารทั้งหมดทั้งรูปวาดทั้งไฟล์เสียงและรายงานจากหมอวิมลให้แก่ทนายกาลพัฒน์เธอรวบรวมหลักฐานแล้วเร่งจัดทำคำร้องยื่นต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินคาดเพราะเกี่ยวข้องกับเด็กศาลจึงเร่งพิจารณาเป็นพิเศษเมื่อข่าวว่าผมยื่นฟ้องแพร่ออกไปสิรินันท์โมโหจนบุกมาที่บ้านเคาะประตูเสียงดังพร้อมตะโกนทั้งน้ำตาคุณจะพรากลูกไปจากฉันจริงๆหรือตลอดเวลาที่ผ่านมาใครเลี้ยงดูเธอคุณอยู่ที่ไหนผมพยายามข่มใจตอบกลับอย่างหนักแน่นคุณพาใครบางคนที่ทำร้ายลูกเข้ามาในบ้านผม มีหลักฐานและคำยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญถ้าคุณยังมีหัวใจความเป็นแม่คิดถึงลูกสักครั้งเถอะใบหน้าเธอซีดเผือดแต่ยังพยายามแข็งกร้าวถ้าคุณทำเรื่องนี้ให้ใหญ่โตอย่าลืมว่าฉันคือแม่ศาลจะเข้าข้างฉันผมมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอพูดทีละคำเหมือนค้อนตอกไม่ศาลจะเข้าข้างความจริงสุภางเงียบมานานเกินไปและผมจะไม่เงียบอีกแล้วเธอหันหลังเดินจากไปทิ้งเสียงสะอื้นไว้ที่หน้าประตูแต่ผมไม่ได้อยู่เพียงลำพังวันถัดมาคุณมัลลิกาเพื่อนบ้านที่อาศัยใกล้กันมาหาผมด้วยสีหน้าสั่นเครือเธอบอกว่าเคยเห็นสุภางมาบ้านเธอ บ่อยๆอุ้มตุ๊กตาแล้วพึมพำว่าไม่ต้องกลัวที่นี่มีไฟสว่างหนูไม่อยู่ในความมืดแล้วแววตาของเด็กเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนเธอเองยังไม่สบายใจฉันไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดแต่มั่นใจว่าเด็กไม่ปลอดภัยถ้าคุณต้องการฉันยินดีไปศาลเป็นพยานคำพูดนั้นทำให้ผมแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่น้ำหนักความเจ็บปวดที่เคยกดทับเหมือนได้รับแรงผลักดันขึ้นมาอีกครั้งวันที่ศาลเปิดการพิจารณาครั้งแรกมือผมสั่นแต่หัวใจเต็มไปด้วยความแน่วแน่ผมนั่งแถวหน้าสุภางนั่งข้างทนายกาลพัฒน์มือหนึ่งกอดตุ๊กตาหมีเก่าแน่นผู้พิพากษาเปิดแฟ้มอ่านรา ยังงานของนักจิตวิทยาด้วยน้ำเสียงจริงจังเด็กมักตื่นตกใจกลางดึกหวาดกลัวไม่อยู่ลำพังและมีอาการหวาดผวากับความมืดอย่างรุนแรงแสดงอาการบาดแผลทางใจชัดเจนฝ่ายทนายของสิรินันท์ลุกขึ้นโต้แย้งทันทีเด็กมีจินตนาการสูงความฝันร้ายไม่อาจนำมาใช้เป็นข้อกล่าวหาได้ทั้งสิรินันท์และจักรีดุงไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมผมลุกขึ้นเต็มความสูงแม้เสียงสั่นแต่ก็เปี่ยมด้วยพลังนี่ไม่ใช่แค่จินตนาการนี่คือเสียงของลูกผมที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือผมยื่นแฟลชไดรฟ์ให้ศาลและเมื่อเสียงบันทึกถูกเปิดออกทั้งห้องพิจารณาก็เง นี่ยบงันมีเพียงเสียงสะอื้นสั่นเครือของสุพางและเสียงขู่ดุดันของผู้ชายคนนั้นใบหน้าผู้พิพากษาเปลี่ยนสีเขายกค้อนเคาะโต๊ะเพื่อให้ห้องเงียบสัญชาตญาณผมบอกทันทีว่าความยุติธรรมได้เข้ามาสู่ใจของคนบนบัลลังก์แล้วเมื่อสิ้นสุดการพิจารณาศาลประกาศคำสั่งชั่วคราวให้ผมเป็นผู้ปกครองหลักสิรินันถูกห้ามพบลูกหากไม่มีการควบคุมดูแลส่วนจักรีดุงถูกสั่งห้ามเข้าใกล้สุพางจนกว่าจะมีคำตัดสินสุดท้ายผมทรุดตัวนั่งน้ำตาไหลไม่หยุดสุพางวิ่งเข้ามากอดผมแน่นกระซิบเบาๆต่อไปหนูจะไม่ต้องกลัวแล้วใช่ไหมพ่อผมกอดเธอจน แทบจะหลอมรวมกันตอบกลับเสียงสั่นใช่แล้วไม่มีใครจะขังลูกในความมืดอีกคืนนั้นสุพางนอนหลับข้างผมไฟห้องยังเปิดแต่เพียงไม่กี่วันถัดมาเธอกระซิบว่าพ่อหนูไม่ต้องเปิดไฟก็ได้เพราะพ่ออยู่ตรงนี้หนูไม่กลัวแล้วผมมองลูกที่กำลังหลับด้วยรอยยิ้มปริ่มน้ำตารู้ดีว่าการเดินทางยังอีกยาวไกลแต่แสงสว่างได้เริ่มส่องเข้ามาในชีวิตเราแล้วหลังจากวันพิพากษาครั้งแรกชีวิตของผมกับสุพางเหมือนจะสงบขึ้นเล็กน้อยแต่ในใจของลูกสาวยังเต็มไปด้วยบาดแผลหลายคืนเธอยังคงสะดุ้งตื่นกลางดึกร้องให้กอดผมแน่นแล้วพึมพำว่าพระ อหนูกลัวหนูไม่อยากถูกขังอีกทุกครั้งผมทำได้เพียงโอบกอดเธอปลอบเสียงสั่นว่าพ่ออยู่ตรงนี้ไม่มีใครทำอะไรลูกได้เพื่อหาทางเยียวยาผมพาลูกไปพบพรทิพย์นักจิตวิทยาเด็กที่มีชื่อเสียงในเชียงใหม่ห้องทำงานของเธออบอุ่นเต็มไปด้วยตุ๊กตาและของเล่นสุพางไม่ถูกบังคับให้นั่งตอบคำถามแต่ได้เล่นตุ๊กตาและค่อยๆเล่าผ่านการเล่นแทนคำพูดผมนั่งฟังเงียบๆน้ำตาแทบไหลเมื่อได้ยินลูกเอ่ยว่านี่คือตุ๊กตามันถูกขังในห้องมืดไฟดับหมดมันกลัวมากแต่มันมีคนที่ชื่อจักรีดุงคอยยืนอยู่แม่ไม่เห็นไม่ได้ช่วยมองแต่เขา พรทิพย์จดบันทึกแล้วหันมามองผมดวงตาแดงก่ำเด็กไม่ได้ลืมและไม่ได้ซ่อนความทรงจำตอนนี้เธอเริ่มเชื่อใจและกล้าพูดออกมาแล้วนี่คือก้าวแรกสู่การเยียวยาคำพูดนั้นเหมือนทั้งบาทและปลอบผมในเวลาเดียวกันตามคำแนะนำของทนายกาลพัฒน์จึงมีการนัดพบกันระหว่างสุพางกับแม่ในศูนย์จิตวิทยาโดยมีผู้เชี่ยวชาญดูแลสิรินันมาถึงด้วยสีหน้าอิดโรยพอเห็นผมก็ตัดพ้อทันทีคุณเอาลูกไปจากฉันยังไม่พอหรืออยากทำลายฉันอีกใช่ไหมผมตอบเสียงเรียบแต่มุ่งตรงผมไม่ต้องการทำลายใครผมแค่ต้องการความจริงทำไมคุณถึงเงียบเวลาที่เขา มาร้ายลูกคุณอยู่ที่ไหนตอนเธอร้องไห้น้ำตาเธอร่วงลงทันทีเสียงสั่นเครือตอนแรกฉันไม่เข้าใจต่อมาเขาขู่จะทำลายฉันถ้าเปิดปากฉันกลัวฉันอ่อนแอฉันไม่ปกป้องลูกได้แม้แต่จากตัวเองคำสารภาพนั้นเหมือนคมมีดแทงหัวใจผมทั้งโกรธทั้งสงสารแต่พูดเพียงแผ่วเบาความเงียบของคุณคือความมืดที่ทำร้ายเธอ ผมรู้ว่าผมไม่อาจฝากความหวังกับเธอได้อีกในเวลาเดียวกันกาลพัฒน์ยังคงค้นหาประวัติของจักรีดุงและพบเงื่อนงำว่าเขาเคยใช้ชีวิตกับผู้หญิงชื่อสุชาดาและลูกชายของเธอเคยถูกเพื่อนบ้านเล่าถึงว่าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ ณครอบครัวนั้นย้ายไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีบันทึกทางกฎหมายผมตัดสินใจไปพบสุชาดาที่บ้านเก่าในย่านชานเมืองตอนแรกเธอปฏิเสธไม่อยากพูดถึงอดีตแต่เมื่อผมเอ่ยชื่อสุพังแววตาเธอก็สั่นไหวน้ำตาคลอใช่ลูกชายฉันเคยอยู่ในเงามืดของเขาถูกขังถูกขู่แต่ฉันเงียบเพราะกลัวและอับอายตอนนี้ฉันเสียใจที่สุดถ้าเวลานั้นฉันพูดออกมาอาจไม่มีเด็กคนอื่นต้องเจ็บปวดผมจับไหล่เธอเบาๆนี่แหละเวลาที่คุณต้องพูดไม่ใช่เพื่อสุพางเท่านั้นแต่เพื่อหลานชายของคุณและเด็กทุกคนเธอร้องไห้สะอึกสะอื้นแต่พยักหน้าฉันจะไปเป็นพยาน ฉันไม่อยากทำผิดซ้ำอีกระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์เข้ามาตรวจสอบบ้านที่ผมอยู่กับสุพางพวกเขาจดบันทึกว่าเด็กมีพฤติกรรมดีขึ้นหัวเราะบ่อยขึ้นวาดภาพที่มีสีสันสดใสมีท้องฟ้ามีดอกทานตะวันป่าและรายงานอย่างชัดเจนว่าเด็กอยู่กับบิดาในสภาพแวดล้อมปลอดภัยอาการบาดแผลทางใจค่อยๆลดลงความสัมพันธ์พ่อลูกแน่นแฟ้นขณะอ่านรายงานน้ำตาผมเอ่อจนพร่ามัวสำหรับผมนั่นคือชัยชนะครั้งใหญ่บ่ายบางวันผมพาสุพางเดินเล่นรอบทะเลสาบห้วยตึงเท่าซื้อขนมครกกับข้าวเหนียวหมูปิ้งให้เธอพร้อมนั่งดูรอยยิ้มเล็ก ฮ่าฮ่าของลูกมันเหมือนโลกทั้งใบสว่างขึ้นแต่ในหัวใจผมรู้ดีว่าศึกยังไม่จบข้างหน้าคือการต่อสู้ครั้งใหญ่ในศาลที่จะตัดสินอนาคตของลูกอย่างแท้จริงวันที่ศาลนัดพิจารณาครั้งที่สองมาถึงหัวใจผมหนักอึ้งราวกับมีหินทับอยู่แต่ผมก็รู้ว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของสุพางเช้าวันนั้นผมแต่งชุดสูทเรียบร้อยมือสั่นเบาๆขณะมัดผมให้ลูกสุพางหัวเราะคิกคักในกระจกแววตาของเธอเริ่มสดใสขึ้นกว่าที่เคยผมก้มลงจับมือเล็กๆบอกเบาๆว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อจะอยู่ข้างลูกเสมอศาลจังหวัดเชียงใหม่ นั่นในวันนั้นแน่นขนาดผู้คนมากมายเฝ้าดูอย่างอยากรู้ความจริงสิรินันนั่งหน้าซีดขอบตาคล้ำส่วนจักรีดุงกลับทำตัวมั่นใจยกยิ้มเย้ยหยันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อผู้พิพากษาเดินเข้ามาทุกคนลุกขึ้นการพิจารณาเริ่มต้นอย่างเคร่งเครียดพยานคนแรกคือสุชาดาเธอสั่นเทาแต่สายตาแน่วแน่ฉันเคยใช้ชีวิตกับจักรีดุงลูกชายของฉันถูกขังถูกขู่ฉันเงียบเพราะกลัวแต่วันนี้ฉันจะไม่เงียบอีกเด็กไม่ควรถูกทำร้ายฉันพร้อมยืนยันความจริงห้องทั้งห้องเงียบกริบผู้พิพากษามองเธอด้วยสายตาจริงจังจากนั้นทนายกาลพัฒน์ลุกขึ้นถา มาจากกรีดุงคุณไม่มีประวัติอาชญากรรมก็จริงแต่ทำไมมีคำเล่าหลายกรณีว่าเด็กที่อยู่ใกล้คุณต่างมีบาดแผลเหมือนกันเขายักไหล่หัวเราะเยาะไม่มีบันทึกทางกฎหมายคุณจะเอาอะไรมาพิสูจน์แววตาผู้พิพากษาเย็นชาขณะที่พรทิพย์นักจิตวิทยาเด็กถูกเชิญขึ้นให้การเธอนำเสนอผลการบำบัดอย่างละเอียดเด็กมีอาการบาดแผลรุนแรงฝันร้ายซ้ำๆแสดงออกชัดเจนผ่านการเล่นและคำพูดว่าเคยถูกขังถูกขู่นี่ไม่ใช่จินตนาการแต่เป็นความทรงจำจริงภาพวิดีโอที่บันทึกการบำบัดถูกเปิดขึ้นสุพางกอดตุ๊กตาผู้เสียงสั่นเมื่อก่อนหนูกลัวห้อง มืดแต่ตอนนี้หนูไม่กลัวแล้วเพราะมีพ่อมีแสงสว่างน้ำตาของผู้คนในห้องเอ่อขึ้นพร้อมกันศาลเงียบสนิทจนได้ยินเพียงเสียงสะอื้นเบาๆเมื่อผู้พิพากษาเปิดโอกาสให้สิรินันท์พูดเธอลุกขึ้นดวงตาแดงก่ำใช่ฉันเคยเงียบฉันอ่อนแอและกลัวแต่วันนี้ฉันไม่เงียบอีกแล้วฉันขอเปิดโปงความจริงว่าเขาคือคนที่ทำร้ายลูกฉันคำพูดนั้นทำให้จักรีดุงลุกพรวดด่าทอเสียงดังเธอโกหกเธออยู่กับฉันมาตลอด เธอรู้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผู้พิพากษาตีค้อนเสียงดังสั่งให้เขานั่งลงหรือไม่ก็จะถูกเชิญออกจากห้องบรรยากาศตึงเครียดราวกับไฟกำละ อังเผาไม่ในที่สุดหลังการพิจารณายาวนานหลายชั่วโมงผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษาด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจากหลักฐานคำให้การและผลตรวจทางจิตวิทยาศาลมีคำสั่งให้สิทธิปกครองถาวรอยู่กับบิดาภานุพงษ์ตูมารดาสิรินันท์มีสิทธิพบลูกได้เมื่อมีผู้กำกับดูแลและจักรีดุงถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายและข่มขู่เด็กคำพูดนั้นดังขึ้นเหมือนเสียงฟ้าผ่ากลางใจผมน้ำตาท่วมหน้าสุพางโผเข้ากอดคอผมแน่นกระซิบเสียงใสพ่อต่อไปหนูไม่ต้องกลัวแล้วใช่ไหมผมกอดเธอแน่บอกน้ำตาไหลพรากใช่แล้วลูกตั้งแต่นี้ไปจะมีแต่แสงสว่างคืนนะ นะผมพาเธอเดินเล่นที่ตลาดกลางคืนเชียงใหม่ซื้อให้เธอตุ๊กตาใหม่และขนมครกเธอหัวเราะร่าจัดฉากเล็กๆด้วยกระดาษแล้วเล่านิทานว่าการครั้งหนึ่งมีเด็กหญิงถูกขังในความมืดแต่วันหนึ่งพ่อมาช่วยพาเธอออกไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับแต่นั้นไปเธอไม่กลัวความมืดอีกเลยผมเช็ดน้ำตาออกมองรอยยิ้มของลูกแล้วรู้ว่าความมืดที่ตามหลอกหลอนมานานได้ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงหลังจากคำพิพากษาครั้งนั้นชีวิตของผมกับสุพางเหมือนเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแต่ผมรู้ว่าการเยียวยาแผลใจไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวสุพางค่อยๆหลุดพ้นจาก หากฝันร้ายแต่บางคืนเธอก็ยังสะดุ้งร้องให้กอดผมแน่นแล้วกระซิบว่าพ่อหนูเห็นความมืดอีกแล้วแต่พ่อเข้ามาหนูไม่กลัวผมจะกอดเธอและกระซิบตอบเสมอว่าพ่ออยู่นี่ไม่มีใครทำอะไรลูกได้เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยผมย้ายมาเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆบนเนินใกล้สุเทพหน้าต่างหันออกไปเห็นทะเลสาบห้วยตึงเท่าในยามเช้าที่เต็มไปด้วยหมอกมันโปร่งโล่งและอบอุ่นกว่าที่เคยอยู่ทุกเช้าผมพาสุพางเดินไปโรงเรียนประถมวัดศรีสุพรรณเธอเริ่มเล่นกับเพื่อนๆมากขึ้นวาดรูปสีสดใสและครั้งหนึ่งครูยังยิ้มเล่าให้ฟังว่าเมื่อ ก่อนสุพางวาดแต่ภาพมืดตอนนี้เต็มไปด้วยพระอาทิตย์และดอกทานตะวันป่าคำพูดนั้นทำให้หัวใจผมพองโตน้ำตาคลอด้วยความภูมิใจวันหนึ่งผมได้รับคำแนะนำจากสุชาดาให้ติดต่ออนุชานักจิตวิทยาอาสาที่เชียงใหม่เขาใช้วิธีบำบัดผ่านการเล่นทำให้สุพางค่อยๆแข็งแรงขึ้นและยังช่วยผมเรียนรู้วิธีเป็นที่พึ่งของลูกในฐานะพ่อเลี้ยงเดี่ยวอนุชาบอกกับผมว่าคุณไม่ได้เป็นแค่พ่อที่สู้เพื่อปกป้องลูกแต่คุณกำลังเขียนชะตาใหม่ให้เธอนี่แหละคือความกล้าหาญผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่แต่ทุกครั้งที่เห็นสายตาของสุพางที่กลับมาเอ เชื่อมั่นในความปลอดภัยผมรู้ว่าการเสียสละทั้งหมดมันคุ้มค่าการเวลาผ่านไปสุพางเริ่มเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกร้องเพลงหัวเราะและเล่านิทานกับเพื่อนๆแต่ในใจผมยังคงกังวลเสมอว่าจะไม่มีสิ่งเลวร้ายใดๆกลับมาอีกเย็นวันหนึ่งขณะที่เรานั่งเล่นที่สวนสาธารณะหนองบวกหาด ผมถามลูกเบาๆว่าตอนนี้ลูกมีความสุขไหมสุพางเงยหน้ามองท้องฟ้าแดดลอดผ่านก้อนเมฆเธอยิ้มกว้างแล้วตอบเมื่อก่อนหนูอยู่ในความมืดแต่ตอนนี้หนูมีแสงสว่างอยู่ข้างในคำพูดนั้นเหมือนท่วงทำนองที่ก้องสะท้อนในใจผมความเรียบง่ายแต่มหาศาลของมันยืนยันว่าเส้นทางแห่งการฟื้นฟูเริ่มเป็นจริงแล้วคืนนั้นเมื่อสุพังหลับสนิทข้างตุ๊กตาหมีเก่าผมยืนมองเธออยู่นานใจผมสั่นพร่าด้วยความซาบซึ้งเราสองคนได้เดินพ้นเงามืดมาแล้วและเส้นทางข้างหน้าของเราจะเต็มไปด้วยความรักและแสงสว่างที่ไม่มีวันดับ หนึ่งปีผ่านไปทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดสุพางไม่ใช่เด็กน้อยที่หวาดกลัวเหมือนวันเก่าอีกต่อไปเธอกลายเป็นนักเรียนที่ครูรักเพื่อนๆชื่นชมและในวันปิดภาคเรียนผมนั่งอยู่ท้ายหอประชุมแอบมองลูกสาวตัวเล็กๆก้าวขึ้นเวทีรับเกียรติบัตรครูประกาศว่านี่คือนักเรียนที่มีน้ำใจที่สุดของปีรู้จักแบ่งปันและปลอบเพื่อนๆเสมอเสียงปรบมือกึกก้องทั่วห้องสุพางยิ้มกว้างดวงตาสุขใสขณะก้าวลงเวทีแล้ววิ่งมากอดผมแน่นพ่อหนูทำได้แล้วหนูไม่กลัวอีกต่อไปน้ำตาผมรื้นขึ้นอย่างไม่อายไอ คอรวันนั้นหลังเลิกงานโรงเรียนผมพาลูกไปเดินเล่นที่ตลาดกลางคืนเชียงใหม่แสงไฟสีเหลืองส่องพร่างพราวกลิ่นมันเผาและข้าวเหนียวหมูปิ้งหอมกรุ่นสุพางหัวเราะเสียงใสพ่อวันนี้หนูอยากกินขนมครกสองถาดผมยิ้มตามแล้วซื้อให้มองเธอกินอย่างอร็ดอร่อยหัวใจอบอุ่นยิ่งนักวันหนึ่งผมเจอกระดาษพับเล็กๆซ่อนอยู่ในกระเป๋านักเรียนของเธอเปิดออกมาเห็นลายมือเด็กเขียนว่าพ่อบางครั้งในฝันคนร้ายก็กลับมาแต่พ่อจะปรากฏตัวช่วยหนูเสมอหนูไม่กลัวเพราะพ่ออยู่ตรงนี้ต่อไปเมื่อหนูโตหนูอยากช่วยเด็กคนอื่นๆให้พูดออกมาว่าหน อูไม่ต้องการสิ่งนั้นคำพูดนั้นทำให้ผมร้องไห้ทันทีน้ำตาหยดลงบนกระดาษผมกอดมันไว้กับอกแน่น ความจริงแล้ววัยเด็กของสุพางถูกขโมยไปบางส่วนแต่ในถ้อยคำเล็กๆของเธอผมได้เห็นความหวังและพลังที่กำลังพลีบานผมจึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการคุณพ่อเคียงข้างเด็กที่ผ่านบาดแผลที่เชียงใหม่เล่าเรื่องราวของผมเพื่อให้พ่อแม่คนอื่นมีกำลังใจในการปกป้องลูกและสุพางก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนเด็กเล็กในกลุ่มเด็กที่มีความเห็นอกเห็นใจวันหนึ่งเธอยืนต่อหน้าเพื่อนๆทั้งห้องแล้วพูดว่าเมื่อก่อนหนูกลัวความมืดแต่ตอน นี้หนูไม่กลัวแล้วเพราะหนูมีพ่อและหนูมีแสงสว่างทั้งห้องเงียบงันก่อนเสียงปรบมือดังขึ้นราวกับสายฝนครูหันมายิ้มให้อย่างภาคภูมิใจขณะผมเองน้ำตาไหลด้วยความปลื้มปิติผมเริ่มเข้าใจว่าผมกับสุพางไม่ได้เป็นเพียงพ่อกับลูกอีกต่อไป แต่เรากลายเป็นวีรบุรุษของกันและกันทุกบ่ายที่อากาศเย็นเราจะขึ้นไปนั่งบนทุ่งหญ้าแม่ริมมองพระอาทิตย์ค่อยๆลาลับหลังภูเขาสุพางเอนหัวลงบนไหล่ผมกระซิบเบาๆพ่อหนูมีความสุขที่สุดเลยเพราะตอนนี้หนูมีแสงสว่างมีพ่อและมีความฝันสวยงามผมยิ้มทั้งน้ำตาตอบกลับด้วยเสียงสั่นลู ก่อพ่อความมืดจะไม่มีวันกลืนกินลูกได้อีก เพราะพ่อจะจับมือลูกไว้จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตและผมรู้ทันทีว่าตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปอนาคตของเรากำลังเปิดฉากบทใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความสงบสุขการเวลายังคงเดินต่อไปชีวิตของผมกับสุพางในเชียงใหม่เริ่มลงตัวมากขึ้นทุกเช้าที่หมอกคลอรอบภูเขาผมขี่จักรยานพาสุพางไปโรงเรียนระหว่างทางเธอชอบเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเพื่อนๆในห้องทำให้หัวใจผมเบิกบานแต่บางคืนเธอยังสะดุ้งผวาน้ำตาไหลพรากและบอกว่าพอหนูเห็นเงามืดเห็นเขาอีกแล้วผมกอดเธอ อันแน่นปลอบเสียงอ่อนว่าไม่เป็นไรลูกมันเป็นแค่ภาพเก่าตอนนี้เราอยู่ในแสงสว่างแล้วไม่มีใครทำร้ายลูกได้อีกเพื่อเสริมความเข้มแข็งให้ลูกผมยังคงพาเธอไปบำบัดกับอนุชาเขาใช้เกมและจินตนาการช่วยให้สุพางกลายเป็นนักรบแห่งแสงสว่างเธอจะนั่งเอ็น เอช เอ็ม ตาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าพ่อหนูมีไฟในหัวใจหนูส่องสว่างห้องมืดได้แล้วดวงตาเธอเป็นประกายจนผมแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่อนุชาเตือนผมเสมอว่าคุณไม่เพียงแต่ต้องปกป้องแต่ยังต้องสอนให้ลูกยืนหยัดด้วยตนเองนั่นแหละการรักษาที่แท้จริงผมเริ่มปล่อยให้สุพางตา ตัดสินใจเรื่องเล็กๆเองเช่นเลือกเสื้อผ้าจัดโต๊ะหนังสือหรือเลือกหัวข้อวาดภาพความมั่นใจของเธอค่อยๆเติบโตขึ้นวันหนึ่งเธอวิ่งกลับมาบ้านด้วยรอยยิ้มบอกว่าพ่อวันนี้หนูกล้าลุกขึ้นอ่านนิทานหน้าชั้นแล้วนะผมกอดเธอไว้ภูมิใจจนพูดไม่ออกไม่นานหลังจากนั้นสิรินันติดต่อขอพบลูกที่ศูนย์จิตวิทยาภายใต้การดูแลผมลังเลแต่ให้สุพังตัดสินใจเองเธอเงียบไปพักหนึ่งก่อนพยักหน้าหนูอยากเจอแต่จะไม่อยู่นานวันนั้นในห้องพบสิรินันนั่งร้องไห้มือสั่นขณะจับมือลูกแม่ขอโทษแม่ไม่ได้ปกป้องหนูแม่กลัวแม่เงีย บอแต่แม่ยังรักหนูเสมอสุพังมองลงแล้วตอบเสียงเบาแต่หนักแน่นแม่เงียบแต่ตอนนี้หนูจะไม่เงียบแล้วคำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดใจแม่เธอร้องไห้สะอึกสะอื้นส่วนผมนั่งเงียบทั้งเจ็บปวดทั้งหวังลึกๆว่าสักวันความรักแท้ของแม่จะส่องสว่างอีกครั้งหลังจากการพบครั้งนั้นผมบอกสิรินันว่าความเงียบของคุณสร้างความมืดให้เธอถ้าอยากเป็นแม่จริงๆต้องเรียนรู้ที่จะจุดไฟขึ้นมาใหม่และผมก็พาสุพางกลับบ้านด้วยหัวใจหนักอึ้งแต่พร้อมจะเดินหน้าต่อไปวันต่อๆมาผมพยายามสร้างบรรยากาศครอบครัวเล็กๆให้ลูกผมลาออกจากงาน ประจำแล้วหันมาทำงานอิสระเพื่อมีเวลาอยู่กับสุพางมากขึ้นเรามักปูผ้านั่งกินอาหารง่ายๆอย่างข้าวเหนียวหมูปิ้งกับผลไม้มะม่วงน้ำดอกไม้ใต้ร่มไม้ริมทะเลสาบห้วยตึงเท่าสุพางหัวเราะร่าเล่าเรื่องตลกทำให้ผมรู้ว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงเด็กที่เอาตัวรอดจากความมืดแต่กำลังเติบโตท่ามกลางความรักและกำลังสอนผมถึงวิธีเยียวยาหัวใจตัวเองทุกเย็นที่เราเดินผ่านทุ่งดอกทานตะวันป่าในเชียงใหม่ผมรู้แน่ว่าแม้หนทางยังมีอุปสรรคแต่พ่อกับลูกคู่นี้ได้ก้าวพ้นเงามืดและกำลังเดินสู่ถนนที่เต็มไปด้วยความหวังและแสงสว่างอย่างแท้จริง วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบสงบชีวิตของผมกับสุพางเหมือนภาพวาดใหม่ที่เต็มไปด้วยสีสันสดใสทุกเช้าเสียงนกร้องแว่วก้องบนดอยสุเทพหมอกคลอเลียบทิวเขาผมจูงมือลูกเดินไปโรงเรียนพร้อมเสียงหัวเราะที่ทำให้หัวใจผมอบอุ่นทุกบ่ายเรากลับมานั่งบนระเบียงเล็กๆของอพาร์ตเมนต์มองพระอาทิตย์ตกดินสะท้อนลงบนทะเลสาบห้วยตึงเท่าดื่มโกโก้อุ่นๆและเล่าเรื่องราวที่พบเจอในแต่ละวันความธรรมดาเล็กๆนั้นกลายเป็นสิ่งล้ำค่าสำหรับผมเพราะมันยืนยันว่าเราสองคนได้ผ่านพ้นความมืดมาแล้ววันหนึ่งสุพางบอกว่าเธอยา กวาดรูปใหม่เธอนั่งตั้งใจใช้สีสดใสระบายลงบนกระดาษผลงานคือภาพเด็กหญิงตัวเล็กที่ยืนอยู่ในห้องมืดแต่ประตูเปิดออกแสงสว่างพุ่งเข้ามาและมือของพ่อกำลังจับมือเด็กคนนั้นพาออกไปเธอเขียนด้วยลายมือน้อยๆว่าหนูไม่กลัวอีกต่อไปเพราะพ่อมาแล้วเมื่อเห็นผลงานน้ำตาผมก็ไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัวผมกอดลูกแน่นและกระซิบว่าพ่อเองก็ไม่โดดเดี่ยวอีกแล้วเพราะมีลูกอยู่ข้างๆต่อมาในสิ้นปีผมได้รับเชิญไปพูดในงานขององค์กรสังคมที่เชียงใหม่ผมเล่าทุกเรื่องราวตั้งแต่คืนที่ได้ยินเสียงพึมพำของลูกภาพวาดอันน่าสะพรึงเสีย ร้องขอความช่วยเหลือไปจนถึงวันที่ศาลตัดสินยุติความมืดในชีวิตเราทั้งห้องเงียบสงัดก่อนจะระเบิดเสียงปรบมือหลายคนเดินเข้ามาจับมือบางคนถึงกับร้องไห้แล้วบอกว่าคุณทำให้เราเชื่อว่าเราก็ปกป้องลูกได้ผมจึงเข้าใจว่าเรื่องของผมกับสุพางไม่ได้เป็นเพียงการต่อสู้ของครอบครัวเล็กๆเท่านั้นแต่มันคือบทเรียนที่เตือนให้ทุกคนรู้ว่าความเงียบทำลายวัยเด็กได้แต่ความรักสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้อย่างแท้จริงสุพางเองก็ไม่ใช่เพียงเหยื่อของความมืดอีกต่อไปเธอกลายเป็นเด็กหญิงที่กล้าเข้าหาเพื่อนปลอบใจคนที่ถูกรังแก และครูยังเล่าว่าวันหนึ่งเธอพูดกับเพื่อนว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรามีแสงสว่างในหัวใจคำพูดนั้นทำให้ผมรู้ว่าลูกได้เปลี่ยนบาดแผลให้กลายเป็นพลังแห่งความหวังแล้วในค่ำคืนฤดูหนาววันหนึ่งเราสองคนนั่งคลุมผ้าห่มบนระเบียงมองหมอกขาวปกคลุมเมืองเชียงใหม่ผมถามเบาๆว่าลูกพ่อตอนนี้ลูกมีความสุขไหมสุพังเอนหัวบนไหล่ผมแล้วยิ้มพ่อเมื่อก่อนหนูอยู่ในความมืดแต่ตอนนี้หนูมีแต่แสงสว่างและเมื่อโตขึ้นหนูอยากช่วยเด็กคนอื่นให้ก้าวออกมาจากความมืดเหมือนที่พ่อช่วยหนูคำตอบนั้นทำให้ผมกอดลูกแน่นหัวใจสั่นสะเทือนดะ ห้วยความภูมิใจลูกคือความภาคภูมิใจของพ่อคือแสงสว่างของพ่อคืนนั้นผมมองลูกนอนหลับด้วยรอยยิ้มเปี่ยมสุขแล้วพูดในใจว่าเราผ่านทุกอย่างมาด้วยกันจากความมืดสู่แสงสว่างและเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความหวังตลอดไปและถ้าคุณที่กำลังฟังเชื่อเช่นเดียวกันว่าความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตได้โปรดกดติดตามช่องเรื่องจริงในอดีตกดไลค์และแบ่งปันเรื่องราวนี้เพื่อให้ผู้คนมากขึ้นรู้ว่าแม้ความมืดจะน่ากลัวเพียงใดแต่สุดท้ายแล้วแสงสว่างของความรักจะเป็นผู้ชนะเสมอ เรื่องราวของผมกับสุพางเดินมาถึงบทสรุปที่เต็มไปด้วยน้ำตาและรอยยิ้มเมื่อมองย้อนกลับไปตั้งแต่คืนแรกที่ได้ยินเสียงพึมพำขอความช่วยเหลือในความมืดจนถึงวันที่ศาลตัดสินให้แสงสว่างกลับคืนสู่ชีวิตเราผมถึงได้เข้าใจว่าความรักของพ่อที่มีต่อลูกนั้นทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆสุพางจากเด็กหญิงที่หวาดผวากลายเป็นเด็กที่หัวเราะเสียงดังและกล้าเผชิญโลกเธอเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังและสอนผมว่าแม้แต่หัวใจที่แตกสลายก็ยังสามารถฟื้นฟูได้ถ้ามีใครสักคนที่พร้อมจะจับมือกันเดินต่อไปทุกเช้าเมื่อเห็นเธอวิ่งเล่นไปโรงเรียนด้วยท่าทางมั่นใจผมก็รู้แล้วว่าความพยายามทุกหยดน้ำตาที่เคยหลั่งออกมาไม่สูญเปล่าค่ำคืนที่เรานั่งมองดวงดาวด้วยกันสุพางชอบถามว่าพ่อแสงดาวสวยไหมผมตอบกลับเสมอว่าสวยสิลูกแต่ไม่สวยเท่าแสงในหัวใจของลูกพ่อเพราะแสงนั้นคือสิ่งที่พาเราก้าวออกจากความมืดมิดและจะนำทางเราไปตลอดชีวิตผมอยากบอกกับทุกคนที่กำลังฟังเรื่องนี้ว่าความเงียบสามารถทำลายวัยเด็กได้แต่ความรักและความกล้าหาญจะสร้างอนาคตใหม่ได้เสมอถ้าคุณเชื่อในพลังของความรักขอให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อเรื่องราวนี้กดติดตามช่องเรื่อง งดจริงในอดีตกดไลค์และแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความจริงและความอบอุ่นนี้เดินทางไปสู่หัวใจของใครอีกหลายคนที่กำลังต้องการกำลังใจโปรดจำไว้ว่าความมืดไม่เคยชนะความสว่างและในทุกก้าวของชีวิตหากมีความรักอยู่ในหัวใจความหวังจะไม่มีวันดับลง